ที่จะได้นำไปสู่การเรียนรู้
ผมบอกก่อนนะที่เขาเอามาคิดกันเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยมันมันมีชั่วโมงเขามันเหลืออยู่แล้ว ทุกวันนะวันละสองชั่วโมงมันเหลืออยู่แล้วเพราะสองชั่วโมงเดิมไว้สำหรับให้ให้ไปจัดการเรียนการสอนให้ครูเคยไปทำโน่นทำนี่วันนี้ดึงเวลานั้นกลับมาแล้วก็ให้มาเพิ่มการเรียนรู้ตรงนี้การรู้ไปรู้อย่างเขามีกี่โปรแกรมมีกี่วิชามีใครใครเลือกยังไงตรงไหนใครเป็นคนเลือกเขตเขาเป็นคนเลือกไม่ใช่เหมือนกันทั้งประเทศแต่มุ่งในการเรียนรู้บางที่เขาก็เรียนรู้เพื่อ เพื่ออะไรล่ะเพื่อพัฒนาภูมิปัญญาของเขาเอง นะไปสู่การปฏิบัติทำงานให้เป็นคิดให้เป็นกระบวนการ นะคิดอย่างที่ผมคิดเนี่ยผมก็ไม่เรียนมานะผมก็ศึกษาของผมเองเนี่ยเรียนรู้ของผมเอง เรียนรู้ยัง เอออะไรวะ
เรียนจบแล้วค่ะ
เรียนรู้
รู้ตลอดเวลาค่ะเรียนตลอดเวลาค่ะ
วันนี้นะนโยบายรัฐบาลคืออะไรนะพัฒนาด้านการศึกษามันมีการศึกษาอะไร ในระบบนอกระบบ ใช่ไหมอัธยาศัยใช่ไหมคือเรียนที่บ้านอะไรก็ได้แล้วแต่ การเรียนรู้ทางระบบ ไอ ที e-learning ก็มีกำลังทำอยู่แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกการศึกษานอกเรียนใช่ไหมปรับทุกอัน ปรับเพื่ออะไรปรับให้ไปสู่การมีประสิทธิภาพ การมีประสิทธิภาพของนักเรียนอยู่ที่ตรงไหน จุดความพอดีลงตัวกันระหว่างครูนักเรียนผู้ปกครอง นั้นท่านต้องไปดูที่ว่า เออเราขาดตรงไหนเราจะไปเติมตรงไหนนะมันสั่งไม่ได้หรอก ท่านจะบอกว่าเออพัฒนาการศึกษาไม่เห็นมีอะไรเด็กไม่เห็นพอใจไม่พอ ผมถามว่าการศึกษามันมันไม่ได้ประเมินแบบนี้นะ ไม่ได้ประเมินสำลิดสำลิดของประเทศของการพัฒนากรมนุษย์เป็นเดือนๆไม่ใช่ มันต้องไปดูที่คน คนเริ่มต้นเข้าไปเรียนใหม่ คนกำลังใกล้จะจบ คนที่จะเป็นอนาคตเพิ่งเข้ามาโน่นไปแตกลูกแตกหลานแล้วคิดออกมามันถึงจะเอาตั้งห้าหกแท่งนะมาทำแล้วอะไรจะเรียนรู้ตรงไหนไปว่ามารัฐบาลนี้เอามาเติมตรงไหน วันนี้เขาบอกว่ารัฐบาลเอ่อบอกอะไรนะการผลิตคนเนี่ยไม่ตรงความต้องการของประเทศเราก็เรื่องนั้นมาเป็นหัวข้ออ่าเขาไปคิดมาก็เป็น วิชามาเหมือนผมตอนเด็กเนี่ยแกะสลักอะไร อะไรวิชาอะไรแกะสลักออกเหล็กออกอะไรผมเรียนหมดอ่ะ งูปลาก็ยังดี เขาจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไร ไม่ใช่ไม่งั้นทุกคนก็จะไปเรียนละเรียนละไปทางผู้ศาสตร์ศาสตร์บริหารจัดการ แล้วมันหางานทำได้ไหมเล่า ผมไม่ดูถูกถ้าคนบริหารจัดการเขาเก่งจริงมันมีงานทำแน่นอนแต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่มีคนจ้างเขาต้องคนที่เก่งที่สุดใช่ไหมเล่านี่เขาเรียกไปสู่การแข่งขันเพิ่มขีดสามารถเพิ่ม อะไรรายได้ของประชาชน เพราะฉะนั้นทุกคนคิดอะไรบอกไปเป็นครู มันได้ไหมเล่า เคยคิดเป็นครูไหม ไม่อะทำไมอะ สอนลูกยังไม่ได้เลย เพราะลูกประชาธิปไตยไง สอนให้มันอยู่ในกรอบที่แค่นั้นแหละ